สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mr.Angyee นะครับ วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเรื่องจริงที่ผมอยากเล่านะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมคิดทำขึ้นมาใหม่เนาะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะครับผมมาตามสัญญานะก็คือคราวที่แล้วเนี่ยที่ผมได้เกริ่นไว้ว่าผมจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับพระคาถาหัวใจพญายม หัวใจยมบาลหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งก็คาถายมบาลหรือคาถาพญายมนะฮะผมจะขอใช้คำว่าหัวใจยมบาลละกันนะครับเพราะผมเรียกมาตลอดว่าเป็นคาถาหัวใจยมบาลเนาะ เช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ ไม่เชื่อก็ปิดคลิปนี้ไปก่อนได้เลยนะครับไม่ว่ากันนะฮะ รอไปดูคลิปท่องเที่ยวก็ได้นะครับ สำหรับท่านที่อยากจะฟัง ไอ้นี่มันโม้อะไรไอ้นี่มันพูดอะไรก็ฟังต่อไปครับและรับรองว่าเรื่องที่ผมเล่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริงผมเจอจริงๆสถานการณ์จริงๆมาจากชีวิตผมเลยจริงๆผมอยากเล่าให้ฟัง ว่าผมเจออะไรมาบ้างนะครับ สำหรับการท่องพระคาถานะครับจะมีดังนี้นะครับท่านจะต้องท่องนะโมสามจบ เสร็จปุ๊บก็ตามด้วยพระคาถานะครับแบบนี้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติจิตตเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ท่านจะท่องสามคาบหรือเจ็ดคาบหรือเก้าคาบก็ได้แล้วแต่ท่านนะครับ พุทธคุณของพระคาถานี้ คือป้องกันภัยป้องกันสิ่งที่ไม่ดีสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามาหาในชีวิตหรือ ส่วนใหญ่เขาจะท่องก่อนออกเดินทางนะครับเป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นเป็นความเชื่อนะท่านใดไม่เชื่อก็ไม่ไม่ไม่ต้องสนใจก็ได้หรือจะไม่ดูก็ได้นะครับผมก็ไม่ว่านะท่านใดไม่เชื่อเนาะสำหรับที่มาของพระคาถานะครับก็เป็นเรื่องเล่านะครับว่ามีคุณยายท่านหนึ่งนะครับท่านป่วยมากแล้วแหละป่วยมากแล้วแล้วทีนี้ก็มียมบาลอ่ะท่านได้มาเอาวิญญาณของคุณยายท่านนี้ลงไปในนรกนะครับเพื่อที่จะไปพิพากษาว่าจะให้ขึ้นสวรรค์หรือลงนรกนะครับทีนี้พอไปถึงนรกเนี่ยท่านยมบาลเนี่ยก็พบว่าคุณยายท่านนี้ยังไม่ถึงคาดที่จะต้องตายนะครับ จึงให้นำวิญญาณของแกเนี่ยกลับมาคืนเข้าร่างตัวเองนะครับทางบ้านก็จัดงานศพแล้วนะประมาณนี้นะ แล้วก่อนที่จะให้กลับมาเนี่ยก็เลยพาดวงวิญญาณของคุณยายเนี่ยเดินชมรอบๆเมืองนรกเนี่ยนะครับว่าเป็นยังไงทำบาปอย่างเงี้ยจะเจออย่างนี้ทำไม่ดีอย่างนี้จะเจอแบบนี้ทำแบบนี้จะเจอแบบนี้ นะครับว่ามันทุกข์ทรมานขนาดไหนเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็บอกว่าที่พามาดูไม่ใช่อะไรอยากจะให้ดูแล้วจำเอาไปพูดให้คนอื่นฟังว่าทำไม่ดีแบบนี้ทำเลวแบบนี้จะต้องรับผลกรรมแบบนี้ทีนี้ เมื่อก่อนจะกลับเนี่ยท่านยมบาลจึงได้มอบพระคาถานี้ให้เพื่อนำมาเผยแพร่ให้คนทั่วไปเนี่ยได้ใช้ท่อง ป้องกันอุบัติเหตุป้องกันอุบัติภัยระลึกถึงคุณแห่งยมบาลน่ะว่า จะได้ไม่ต้องทำเลวทำแต่ความดีจะได้ไม่ต้องตกนรกหมกไหมไปใช้ชดใช้กรรมไปทุกข์ทรมานนะครับทีนี้ มาเข้าเรื่องถึงการใช้พระคาถานี้แล้วผมเจอมากับตัวเองด้วยนะครับเรื่องนี้ผมก็สาบานได้เหมือนกันว่าเกิดขึ้นจริงมีบุคคลในที่ผมเอ่ยขึ้นจริงนะครับมาเข้าเรื่องกันเลยครับก็คือเมื่อตอนที่ผมอ่ะอยู่ช่วงม สี่ ม ห้าเนาะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แถวๆนี้แหละครับผมอ่ะยังเป็นวัยรุ่นนะครับซึ่ง ซึ่งเกเรตั้งแต่เด็กแล้วแหละผมก็กินเหล้าสูบบุหรี่แล้วแหละ นะครับก็ หืมเมามันเลยนะฮะในช่วงชีวิตช่วงนั้นนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่อยู่แถวบ้านนอกคอกนาเนาะก็ ไม่มีที่จะไปเที่ยวไปเล่นอะไรนะครับแถวบ้านนอกคอกนาเนี่ยที่ที่พวกวัยรุ่นพวกที่ชอบกินเหล้าจะไปก็จะมีพวกงานศพ แถวภาคอีสานก็เป็นงานหมอลำซิ่งนะครับคือพวกผมก็ตั้งกวนกันเองว่าเป็นเทพบุตรเสียงกลองก็ไปเที่ยวงานหมอลำซิ่ง วันไหนเป็นเทพบุตรเสียงฆ้องก็คือไปตามงานศพก็จะมีเล่นไพ่ไปกินเหล้ากินเหล้าฟรีอ่ะในงานศพนะครับก็คืออาจจะพกเงินไปบ้างซื้อไปเล็กน้อยนั่งกินแล้วก็กินในงานศพประมาณเนี้ย ก็ไม่ดีหรอกนะผมผมไม่ได้บอกว่ามันดีนะครับมันไม่ดีเลยนะฮะ ทีนี้งานศพนี้เป็นงานศพของญาติของไอโอนะครับเพื่อนผมชื่อโอนะครับ ธนงศักดิ์สุวรรณมาโจนะครับนี่เพื่อนผมนะ แล้วก็ที่ไปด้วยกันก็จะมีผมสามคนมีธนงศักดิ์สุวรรณมาโจโอนะครับแล้วก็ล่านะครับวรวิทย์สุวรรณมาโจนะครับเพื่อนที่ไปด้วยกันนี่แหละสามคนนะครับช่วงม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ผมไปกับเพื่อน สามคนนี้ตลอดนะครับ ก็งานศพเนี่ยอยู่ที่บ้านกลางตำบลโนนตาลอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ ก็เลย ไปที่งานศพนะครับ แล้วก็ดื่มกินกันอย่างสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้เลย แล้วภายในงานศพนะครับจะเป็น บ้าน ไม้ของคนชนบทเก่าๆบ้านยกสูงนะครับด้านล่างเป็นที่สำหรับทำกับข้าวทำอะไรเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ด้านบน ซึ่งยกสูงขึ้นไปข้างบน ก็ จะเป็นที่สำหรับตั้งศพ ซึ่งไม่มีโรงเย็นเหมือนสมัยนี้นะเมื่อก่อนนู่นเนาะไม่มีโรงเย็นเหมือนสมัยนี้นะครับ ก็จะเป็นตั้งศพไว้ตรงกลางบ้าน แล้วก็มีคนไปร่วมงานศพรอบๆบริเวณศพ เพื่อ อยู่เป็นเพื่อน เจ้าภาพนั่นแหละเนาะ ทีนี้พวกผมก็นั่งเล่นกินเหล้าคุยกับเพื่อนไปเรื่อยๆ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ มีอาการสั่น มีอาการสั่น สั่นเลย สั่นอย่างนี้เลย แล้วขนลุก เนี่ย คือคือสถานการณ์นั้นเป็นเป็นเป็นแบบนี้นะครับ คือผมพวกผมก็เมาเมาหน่อยนึงแล้วแหละ มีอาการสั่น สั่น แล้วก็ตาแข็ง สั่นตาแข็ง สักพักหนึ่ง ก็มี กลุ่มผู้ใหญ่เพื่อนเขานะครับ เข้าไปจับ ตัวไว้ จับไว้ แกก็สั่น แกก็ดิ้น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 ทุรนทุรายดิ้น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 สั่น ปากแข็ง มีคนคนหนึ่งในในในบริเวณนั้นนะบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นลมมันเป็นลมชัก ก็เลยเอาเอาช้อนหรืออะไรจะหาช้อนอะไรมาให้คาบ แต่ทีเนี้ยมีคนคนหนึ่งบอกว่าผีเข้า บอกว่าผีเข้าปุ๊บกระแทกหูผมเลย เพราะอะไรรู้ไหม ผมอ่ะเป็นคนชอบเรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วผมก็เรียนผมก็พยายามที่จะศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระคาถาอาคมการใช้พระคาถาอาคม ผมก็เลยตั้งนะโมสามจบ ถามว่าจะตั้งทำไม ไอ้ยี่อยากลองของสิ เมาแล้วเนี่ย อยากกูอยากรู้จริงๆเลยว่าพระคาถานี้ใช้ได้จริงหรือเปล่าวะ ก็เลยตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตสามจบเลย หันไปที่ ร่างที่กำลังดิ้นอยู่อย่างเงี้ยนี่คนเขาดึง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 ไว้ และก็ท่อง ปะโตเมตังปะราชีวินังสุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ มึงเป็นใครมึงจงออกไป โอ้โห ร่างนั้นน่ะที่สั่นๆอยู่อย่างนี้เนี่ยเนี่ยสั่นๆอยู่โดนดึงแขนดึงขาไว้อะ หันปุ๊บเลย หันมาจ้องมาที่ผมปุ๊บแล้วก็จ้องหน้าผมอะ โอ้โห ผมนี่แบบเฮ้ย จังหวะนั้นผมตกใจมาก แล้วก็กลับไปจุดเดิม อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ เหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะผมกลัว ผมรู้แล้วว่าพระคาถานี้มีจริงแล้วมันใช้ได้จริงด้วย โอ้โหเขาหันหน้ามามองแล้ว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 จังหวะที่ผมผมตกใจอ่ะ สักพักหนึ่งอ่ะก็ก็ก็มีคนไปทำอะไรกับเขาอ่ะคือจะเอาช้อนเอาอะไรไปให้เขาคาบอ่ะนะเขาก็เลยหันกลับไปอ่ะโอ้ผมโคตรตกใจในจังหวะนั้นน่ะ นี่คือสิ่งที่ สิ่งที่ผมเคยลองครับลองเกี่ยวกับพระคาถานี้ว่าใช้ได้จริงไหม ทุกวันนี้ ผมท่องพระคาถานี้ตอนขึ้นรถจะขับรถ ออกไปที่ไหนก็ตามนะครับ วันก่อนนี้ก็ เกือบรถชนอ่ะ เพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์กลับรถกลางถนนเลย นะครับผมใกล้จะถึงแล้วนะ เบรกนี่ดังเอียดเลยรถมอเตอร์ไซค์อยู่กลางถนนน่ะ รถผมไปต้องหลีอย่างนี้เลย เพราะว่าต้องเบรกแล้วก็ต้องหลีกรถเขา แล้วรถข้างหน้าก็สวนมาด้วย นะครับรอดมาได้ก็เหมือนกันกับว่ามีคนมาบอกว่าเฮ้ย ระวังหน่อยระวังหน่อยประมาณนี้นะ ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนตัวของผมนะครับผมไม่ได้บอกให้ใครเชื่อนะ ท่านอยากเชื่อก็เชื่อ ท่านใดไม่อยากเชื่อ ก็ไม่เป็นไรผมไม่บังคับนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะ ท่องไว้ก็ไม่เสียหาย เพราะอะไรมันก็เป็นแค่คำพูดท่านท่องออกไป ไม่เสียหายตั้งจิตอธิษฐานนะครับขอให้ข้าพเจ้ารอดพ้นภัย พิบัติทั้งปวงที่จะเกิดขึ้นกับตัวข้าพเจ้า ก็พูดแค่นี้นะครับ นี่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลองของพระคาถาหัวใจยมบาลของผมนะครับทีนี้มาฟังเรื่องที่สอง วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังสองเรื่องนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเสียง ที่มาจากเมรุเผาศพ ผมจำได้แม่น เพราะว่าเป็นงานศพของคนที่ผมให้ความเคารพท่านหนึ่งนะครับ ผมไปร่วมงานศพ ขออนุญาตไม่บอกสถานที่ เพราะว่าพูดปุ๊บเพื่อนฝูงเขาจะนึกออกไม่เป็นไรไม่พูดดีกว่าไม่พูดถึงดีกว่านะครับเรื่องนี้ผมเคยเอ่อ เอาลงใน Facebook เมื่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมกลับมาผมก็พูดเลย ใน Facebook นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ผมเจอคนเดียวทั้งงานเลย นะ วันนั้นผมไปร่วมงานศพของท่านที่ ท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ผมให้ความเคารพในการ ในการ แนวทางการปฏิบัติงานเขา เรื่องแนวทางการปฏิบัติงานเขารูปแบบการทำงานเขาความเข้มงวดอะไรของเขานะครับฝีมือการบริหารของเขาเจ๋งนะฮะก็เลยไปร่วมงานศพนะครับซึ่งในการเผาศพเขาก็จะเผาที่เมรุเผาศพแบบแบบชาวบ้านหน่อยนะครับก็จะมีทางขึ้นสามทางอย่างที่เห็นในภาพนะครับ ก็ เขาก็จะมีให้คนที่ รู้จักเข้าไปใช้น้ำมะพร้าวล้างศพนะครับผมก็ขึ้นไปครับอ๋อผมขอ ผมขอเท้าความก่อนว่าวันนั้นที่ผมไปผมก็ผมมีพระยาครุฑรอห้าองค์นึงตะกรุด หลวงปู่อ้มอันนึงแล้วก็มีเหรียญนะครับพระธาตุพนมเสาห้า วันที่ห้าเดือนห้าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับองค์นึงนะฮะไปด้วยเนาะสาม สามอย่างนี้นะครับขึ้นไปบนเมรุเผาศพนะครับ พอขึ้นไปข้างบนเมรุเผาศพปั๊บเนี่ย ผมจะยืนอยู่บริเวณหน้าด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าบันได ปุ๊บ พอเขารดน้ำอะไรสักประมาณ สี่ห้า คนได้ ผมได้ยินเสียงอะ โอ้ โอ้ย โอ้ยแล้วก็บ่นพึมพำพึมพำพึมพำอะไรไม่รู้แหละมันว่าโอ้ยอย่าทำฉันเลยอย่าทำฉันเลยเจ็บปวดปวดเหลือเกินเจ็บปวดร้อนแสบเหลือเกินเจ็บปวดมากๆแล้วก็ โอ้ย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 อยู่นั่นแหละแบบทรมานมากๆอารมณ์ประมาณแบบ เอามีดมาแทงแทงแล้วก็ปาดท้องแล้วก็แหวกท้องออกทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ประมาณเนี้ยผมมาเฮ้ย ใครอะใครอะ ผมหันอย่างนี้แหละใครวะใครวะ ผมซีดเลยนะวันนั้นน่ะ ใครวะใครวะใครวะ ใครแม่งเปิดโทรศัพท์วะ ใครแม่งตั้งเสียงโทรศัพท์งี้วะมึงจังไรจังเลยวะทำไมต้องทำแบบนี้วะ ผมก็หันดู ไม่มีไม่มียังไม่พอนะผมเดินลงมาบันไดด้วย ผมผม ผมเดินลงมาบันไดด้วยแล้วผมมองหา ผมมองหาไม่มีครับ ไม่มีใครมองโทรศัพท์ตัวเองไม่มีคนอื่นมีปฏิกิริยาแปลกเลย ไม่มีใครรับโทรศัพท์ ผม โอ้โห กูโดนแล้ว นี่ผมยังขนลุกไม่หายเลย เพราะวันนั้นผมโดนคนเดียวจริงๆ ผมก็ภาวนาว่าอย่าให้เป็นท่านนั้นที่ที่ท่านที่เพิ่งเสียท่านที่เสีย เพราะว่าท่านท่านเผาวันนั้นน่ะ ผม ผมคิดว่าเอ้ยเป็นเพราะว่าเราห้อยพระร้อยห้อยอะไรเข้าไปหรือเปล่าพญาครุฑไปด้วยหรือเปล่า หรือเอ่อ มีพระธาตุพนมเข้าไปด้วยหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะอะไรผมก็ไม่เข้าใจ เพราะผมไม่รู้ด้วยว่าเสียงนี้มาจากไหนแต่ชัดเจนมากๆเป็นอะไรที่ ภาวนาให้อย่าได้เจออีก แต่ผมก็เจอบ่อยๆเรื่องแบบนี้ จะว่ามีเซนส์ผมก็คิดว่าตัวเองไม่มี แต่เจอบ่อยจังเลยไม่รู้ทำไม สำหรับเรื่องเสียงจากเมรุเผาศพ ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ผมเล่าให้ฟัง ว่าผมเคยเจอเรื่องแบบประมาณนี้ ไฮไลท์ สำหรับท่านที่รอฟัง จะถึงแล้วก็คือในคลิปหน้า เป็นเรื่องเกี่ยวกับ พญานาค ที่ผมเจอกับตัวเอง เกริ่นให้ฟังก่อนเลย ว่าเป็นเรื่อง การลงไปที่เมืองพญานาค และ เมื่อลงไปแล้วกลับมาจากเมืองพญานาค ผมสอบติดเข้ารับราชการได้ในครั้งเดียวครับ รอฟังนะครับ และขอขอบพระคุณ สำหรับท่านที่รับชมมาจนถึงตรงจุดนี้นะครับ ฝากอีกนิดนึงสำหรับท่านที่รับชมผ่านทางช่อง YouTube Mr.Angyee อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามนั่นเองนะครับ เมื่อกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ท่านจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลาที่ผมเอาคลิปลง ครั้งต่อไปนะครับ และก็สำหรับท่านที่ติดตามชมผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage เที่ยวทั่วไทยไปกับพี่อังยี่ ก็อย่าเพิ่ง คิดว่าผมจะเปลี่ยนแนวนะครับตอนนี้ ตากล้องผมไม่ค่อยว่าง นะครับผมก็เลยมานั่งเล่าเล่าเรื่องของผมให้ฟังก่อน นะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้ผมด้วย นะครับท่านจะได้ไม่พลาดการลงคลิปวิดีโอครั้งต่อไปของผมเช่นกันนะครับสำหรับเรื่องสถานที่เที่ยวผมยังไปอยู่นะยังไม่ได้หมดนะครับแต่ว่าตอนนี้ คือพวกเราอะ ทำงานรับราชการกันทั้งหมดจึง ไม่สามารถที่จะไปในวันธรรมดาได้ พวกเราต้องหาวันเวลาว่างอย่างเช่นศุกร์เสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดราชการเพื่อที่จะไปนะครับก็อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับ ติดตามไปเรื่อยๆผมยังมีเรื่องเล่าให้ฟังอีกเยอะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ